กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนเนาะ หรือว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยรวมทั้งต่างประเทศที่กำลังเข้ามาติดตามแล้วก็รับชมช่องของสมัย มื้อนี้สมัยกะ อยู่เฮิรนนะทุกคนแต่ว่าเฮามาแต่เก็บผักกระเดาแต่ตอนไปเก็บเฮาไม่ได้ถ่ายเนาะ ไปเก็บกับเขาอันแม่น้องจันดีทุกคนแล้วก็เบาเพชรแล้วก็น้องจันดีนะ แต่มามื้อนี้เฮาจะโละไว้เฮาพออีแล้วก็จากมือบันเวงนะทุกคน โละไว้แล้วก็ เอ็ดอันแจ้วกับปู่ไว้เฮาเพิ่นเนาะเพราะว่าพออันไปกลางบ้านทุกคน สมัยกาจาร แต่งอยู่โคกินแล้วจังค่อยมือนะแล้วก็ ว่าจะแต่งขันเธอเล่าพร้อมเนาะเพราะว่าเราไปเอ็ดเวอันบ้านนะทุกคนแล้วก็เลยไปกินข้าวสามัคคีแต่สมัยก็จะเอ็ดไว้เฮอเล่านะ เดี๋ยวเฮาอันไปโลพักกระเดาเลยเนาะแต่ว่าหม้อนี่สมัยค้างทุกคน เป็นวัดพร้อมนะเพราะว่าลมหนาวทุกคน ลมแห้งเลยเด้ สองสามมื้อนี่หนาวเลย ปะกระเตะนะ <laughs> เควดน้อยลืมเฮาอยู่ปะสมัยนี้เลย <laughs> เดี๋ยวเราจะไปโลเลยทุกคนแต่ว่าเบิกน้ำก่อนเนาะ น้ำก็ยังทันได้ฟดเด้แต่ว่าเคยจะฟดแล้วเนาะไปส้มผักกระเดาทาลูกไว้คือพอนะเพราะถามว่าอันพอแล้วก็มักบ่ทุกคน เราว่าแนวมักเด้สมัยถามว่ากินบ่ผักกระเดาเพิ่นว่าโอ๊ยแนวมัก สมัยก็เลยจะโละไว้เฮือเนาะ แบ่งเดียวแล้วเด้ สมัยก็จะเอามือเฮิรนบ่าวสุรินทร์เนี่ยเนาะแล้วก็ จงไว้เฮือพอเนี่ยนะ ผักกระเดากะ ตุบานก็มีทุกคน แต่ว่าห้ามจะเอาแต่ดอกนะตุบานเพราะว่าเบอร์มันแก่แล้วนะ ได้ซื้ออันตะเก้าเขาเอ็ดมัดขายตลาดกะ เอ็ดมัดเป็นจุกเป็นจุกประมาณนี้ทุกคนห้าพันนะ แต่ปีนี้ยังมีเห็นเขาขายได้ กินกับแจ่วกับปูหรือลาบซีนก็ได้นะทุกคน อันนี้ก็จะเอามือบันเวงเนี่ยนะ เพราะว่าหลายคนกินนะทุกคน ปูกับหยามันก็มักกินนะ อันนี้จงไว้เพื่อพอ ลูกไว้เพื่อพออันนี้นะ แล้วก็เฮาจะแจ่วกับปูอีกนะกับปูกับซี่ตูทุกคน คือพอเป็นอัน คูดเมื่อวานนี่เนาะกระปูอยู่พี่อืดนี่คืออันอยู่ทางหน้าเบาสุรินทร์นะ ถ้าแต่น้ำฟด เอาไปล้างไว้ก่อนทุกคนลืมล้าง <laughs> หน้าหนาวปีนี้ถ้าบ่อยู่บ่ฮู้สิกอด เดี๋ยวเราจะล้างก่อนทุกคนจะเอาไปโละ ครั้งแรกของปีเด้ที่อันได้ ไปเอาผักกระเดานี่ เขาอัน น้องจันดีเพิ่นกะเมื่อก่อนเนี่ยทุกคนแต่มื้อเช้านี่เฮามากครับน้องจันดีนะ มื้อก่อนสมัยกะเอ็ดยูเอ็ดกินปลาไว้พอจังค่อยอันมื้อ นี่ทุกคน ถ้าโลนะบัดนี้ เดี๋ยวจะเอาจะล้างอีกน้ำหนึ่ง โอ้ ร่มกับพัดพูดนะ ประมาณสามมื้อทุกคนเอ็มล่ม ล่มแล้วก็หนาวนะ เดี๋ยวไปโละก่อนมัน โละแล้วกะโละแล้วแล้วกะต้มกระปูทุกคน กระปูกับยูคองนี่นั่นเลย กระปูหน้าสี่ตู่ พอดีว่าหน้าสมัยนะกระปูอึดอึดทุกคนเอ้า สามตู่น่ารักไปแล้วตัวนึง พอดีพอมันขุดมาเมื่อวานนี้เพิ่นว่าได้สี่ตู่แต่สมัยเปิดคอกมึงเห็นสาม คือมอกับโพดนะทุกคน สมัยจะเอาพักกระเดาลูกไปเลย เฮ็ดอีหยังอยู่น้อสำบายดีบ่น้อ เขาคนไม่ดูเจ้าดีบ่ คือเราจะโละพ่อประมาณนะ ไม่ได้เอาสุกคัก มาสิหูบ่ว่ายามดกดึกเดินเดิน เจ้ามักยันเผาห่มบ่จม เดี๋ยวจะยึดไว้ก่อน วันนี้กะคือละพ่อแล้วทุกคน เพราะว่าเฮาโละเอาเนาะไม่ได้ต้มให้มันสุกนี่ อืมควัน น้ำมันก็ ดำ จะ ต้มกระปูไว้ทุกคน ปูเข้ากัน นี่แหละตัวดำๆทั้งนั้น ที่ประมาณนี้แล้วเนาะมันบีหลายนะทุกคนพอดีว่า มันเป็นหน้าเฮาเป็นหน้าดินดะมันก็เลยบีจะมีกระปูไปเลยนะ เดี๋ยวจะล้างแล้วก็ต้ม ปูกระดำขลุ่ขล่อยทุกคน น่าจะเป็นกระปูสายบึงเนาะ ปูเอิร์ดนี่ นะตัวนี้กระดำนะทุกคน ปูชายบึงแล้วนี่ ตัวแม่สองตัวผู้หนึ่ง น้ำอันนี้คือทุกคน ต้มเอาเพื่อมันได้น้ำโน่มันนี่ เซอร์กือแป้งโน่แล้วกับปลาแดะ กือเป็นก้อนแล้วดิทุกคน ผงชูรส แล้วก็ปลาแดะทุกคน ปลาแดะก็เฮาซื้อเอานะ ทุกคนเอาขางถึงเติบแล้วนะ สุกแล้วได้บัดนี้เฮาก็จะปรุงแล้วก็ จะจี้มะพริกป่น วันนี้กะจะห้อยมะพริกนะทุกคน แสงแดดก็พอดีโต๊ะตานะ มะพริกกะน่าจะเอามะพริกอันดิบแดงนะทุกคน แต่ว่าเอิญว่ามะพริกสุกนะ แดดก็พอดีส่อง อันนี้ก็พอนะทุกคน เพราะว่ากระปูเอาได้น้อยเดียวเนาะ กระปูสามตัว ดังฟืนเลยทุกคน เราจะไม่ได้ดังเตาเนาะ ดังเตากับมันหลายขั้นตอนนะทุกคน จูดถ่านกันยะเนาะ ซื้ออันข้าวเจ้ากะสอบหนึ่งเศร้าห้า ดังฟืนนะมีแต่หาเก็บเอาแล้วก็มาดังเลยทุกคน ถ่านก็แพง แต่ว่าฟืนก็นับมือละหายากแล้วเลย อยู่บ้านเรา ยามหนาว ก็หนาวแค่เพียงกาย ข้างกองไฟ วันนี้ก็เอามาคิดเจอนะทุกคน ซื้อผงชูรสนะ เกลืออีกนิดนึง ต่อมากับผักหอมผักโบ้ทุกคน คือเราจะตับเขาเดี๋ยวเลยเนาะ แดดส่องหน้าอีหลีเลย เออ นี่ทุกคน จะแกะกระปูเสื้อโคกนะมัน ขมน้ำผักกระเดาทุกคนเดี๋ยวหม้อเฮากันล้างแล้วเนาะ มันยังขมอยู่ โอ้ยฮ้อน โอ้ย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  โอ้ยฮ้อน ทุกคนมันมันคือกับปูเล็กเนาะ คือกับปูขี้เล็กเซ่ กระปูสายบึ่งคักๆทุกคนเลย พอดีสามตู่เลย จนมีเห็นเธอได้เห็นทดแจ้ว เดี๋ยวจะเอาน้ำต้มปูให้ทุกคนมาก่อย กระปูก็มีมั่นไปเลยนะ หรือเป็นน้ำกระปูโห้ยบ่ แล้วเรียบร้อยทุกคน ทำแจ่วเฟดแล้วนะ น้ำทั้งหมด แล้วเรียบร้อยทุกคน แต่ว่าเราจะลุ่งมือคนพอนะ พอพอเพิ่น นั่นมาทุกคนเพิ่นกะจะเฮาไปครอบแล้วละว่าเฮาไปกินลาบซีนอยู่กลางบ้านทุกคน พอดีว่าเราเอ็ดเบะบ้านก็เลยกินข้าวสามัคคีนะ สมัยจะลงมือก่อนมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ มากินข้าวแรกน้ำเดียวนะ มีแจ่วกับปูแล้วก็ผักกระเดานะทุกคน ผักนี่กะปีนึงได้กินเทื่อนึงได้ผักกระเดา เพราะว่ามันเป็นตามฤดูกาลนะ เดี๋ยวเราจะมาลงมือกันเลยเนาะ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวแลง กินกับผักกระเดานะ ผมมันรับเนาะ กินผักบัวทุกคน กระเดากะขึ้นกับผู้มักเลย แต่สมัยที่มักกินไปเลย นี่กะกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วกะเอ็ดเวแล้วเฮากะจะได้มือแล้วนะทุกคน แต่สำหรับคลิปนี้กะมีเพียงแต่ซ้ำนี้เนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสมัยก็ขอขอบคุณขอบเจอทุกๆคนเนาะที่มาติดตามแล้วก็รับชมเป็นกำลังใจให้สมัย